โอเคนะครับ สวัสดีครับทุกคน เราอยู่ในแมปบูก้าบูก้านั่นเองนะครับทุกคน คลิปนี้เราก็จะเล่นกับน้องสองคนแล้วก็คนอีกคนต่างชาตินะผมเต็มเซิร์ฟนะฮะ โอเคแล้วผมก็แล้วผมก็จะกระโดดนิดหน่อยทำไมก็ไม่รู้ แล้วน้องผมก็สร้างเผ่านั่นเอง แล้วก็จะมาเชิญผมนั่นเองแล้วผมก็จะไปตัดไม้นั่นเอง แล้วผมก็จะมาปรับแบบล็อกหน้าจอนิดหน่อยนะผมให้ผมเดินไปตรงๆนี้แหละโอเคแล้วผมก็จะเดินไปตัดไม้ด้วยก้อนหินนั่นเอง เมื่อกี้น้องผมก็เชิญแล้ว เสร็จแล้วผมก็จะถือก้อนหินมาตัดไม้นะครับผม โอเค พอเราตัดต้นไม้เสร็จเราก็จะได้ไม้สามก้อนแล้วก็ใบไม้หนึ่งก้อนนะครับผม โอเค แล้วผมก็จะไปตัดต้นต่อไปกันเลยนะเลยนะ พอตัดไม้เสร็จก็ได้เหมือนเดิมแล้วผมก็จะเวลสองแล้วนะทุกคน โอเค แล้วผมก็จะไปตัดต้นไม้กิ่งเล็กต่อ จะได้ว่าดูเผานิดหน่อยนะครับน้องผมจะยกเลิกเผาแล้ว พอดีตัดไม้เสร็จแล้วไม่ใช่เลยครับ ผมยกเลิกเผานะครับ ผมก็จะสร้างเผานั่นเอง แล้วผมก็สร้างเผาขึ้นมาแล้วก็เชิญน้องมาแล้วนะครับ แล้วก็ขุดได้กิ่งไม้ ผมก็เวลสองที่เรียบร้อย เสร็จแล้วว่าเราจะสร้างฐานนั่นเองนะครับ เราจะสร้างที่มาร์คบ้านนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันต้องรอเวลานะครับ ทีมซ้ำมันสร้างมาไม่ได้นะครับ สี่สิบแปดวิ โอเค แล้วผมจะเดินมาสร้างทีมตรงนี้นะผม ผมก็ตัดไม้ก่อนเลยอันดับแรกนะครับ พอผมตัดต้นนึงเสร็จแล้วผมก็ได้ไม้นะครับผมกับใบไม้เหมือนเดิมนั่นเอง แล้วผมก็จะตัดต้นต่อไปกันเลยนะ แต่ตอนนี้ระหว่างผมตัดไม้ผมก็จะหาอาวุธนะครับผมหาพวกอุปกรณ์ในการฆ่า และตอนนี้ผมก็จะสร้างฐานนั่นเอง นี่คือรูปรูปร่างฐานของเรานะผมเป็นเสาอย่างนี้แหละครับ แล้วผมก็จะมาตัดต้นไม้กิ่งเล็กแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาหาอาวุธคราฟอะไรพวกนี้หรือกองไฟนั่นเองเพื่อผมจะเผาเนื้อ ตอนนั้นผมว่าจะวางแหละครับ แต่ว่าผมลืมไปว่าผมจะไม่มีเนื้อนั่นเอง ผมเลยล่าบกจากพวกกวางพวกนี้นั่นเอง แล้วผมก็ได้หนังสัตว์ขึ้นมานะผม แล้วผมจะฆ่าพวกนี้ต่อ แล้วผมก็เวลสี่ไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ทำการค้าขวานเพื่อจะไปตัดไม้นะผมแต่ลืมไปว่ามีไม้ใกล้ๆผมก็เลยหันหลังไปตัดต่อนะครับผม แล้วผมก็จะมาตัดต้นเล็กนี้นะครับผมโอเคไปตัดกันต่อ ผมจะตัดเพื่อเอากิ่งไม้นี่เพราะว่าผมคาบขวานมาแล้วจะตัดเร็วขึ้นนั่นเองแล้วผมก็จะถือกระบองมาเพื่อฆ่าพวกแกะพวกนี้ผมไม่ใช่ฆ่าพวกกวางพวกนี้เพราะว่ามันได้เวลเยอะนั่นเองโอเค เริ่มจากลูกเสร็จแล้วก็จะเป็นกวางพวกตัวใหญ่ๆนั่นเอง แล้วผมก็จะมาตัดกิ่งไม้เล็กตรงนี้นะผมโอเค แล้วผมก็ถือขวานมาตัดพุ่มไม้เล็กตรงนี้นะผมเมื่อกี้คือพุ่มไม้ใหญ่นะผมผมเรียกผิดโอเค พุ่มไม้เล็กก็จะได้กิ่งไม้สองแล้วก็พุ่มไม้พุ่มไม้แล้วก็เอาใบไม้อีกหนึ่ง ระหว่างนี้ก็เห็นน้องเชิญคนเวลร้อยเข้ามาผมก็อยากเชิญเข้ามาเมื่อไหร่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนตอนนั้นผมเห็นผมเชิญมาปุ๊บมันฆ่าผมทันที โอเคแล้วผมระหว่างนี้ผมจะวางกองไฟนั่นเองนะครับแล้วน้องผมก็เชิญไปคนหนึ่งผมก็เลยกดรับนะครับแต่เขาไม่รับโอเค หาที่กองหาที่วางกองไฟสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ผมก็ผมก็เจอแล้วนะครับ อ้าวโอเคครับผมก็เจอแล้ว แล้วผมก็เอาเนื้อมาวางไว้เผานะครับผม พอเนื้อสุกแล้วผมผมก็หยิบทีละชิ้นทีละชิ้นนะผมเข้าใส่กระเป๋านี้ พอผมเผาเนื้อนะผมได้แล้วผมก็ทำการกินนะผมสองชิ้น แล้วก็หนึ่งชิ้นนะชิ้นใหญ่นะครับผมโอเค แล้วจากวันนี้ผมก็ทำการ ทำการหาอะไรบางอย่างนะผมผมมาดูว่า ผมเวลเจ็ดยังนะครับผมเลยรอไปดูอีกผมเลยยังไม่เวลเจ็ดนะครับผมเลยมาฆ่าพวกกวางวันนี้ จนได้เวลเจ็ดนี่ ตอนนี้ก็จะเวลหกนั่นเองครับ อ๋อเวลเจ็ดนะครับเนี่ยดูผิด ตอนนี้กระเป๋าผมก็เต็มแล้วนะครับผม ผมก็เลยเอ่อทำการคราฟกระเป๋ามาใส่นั่นเองก็เป็นกระเป๋าหนังนะโอเค ตอนนี้ผมก็สามารถเก็บของได้เยอะขึ้นนิดหน่อยนั่นเองนะครับผม แต่วันนี้ผมก็จะเผาเนื้อกินเหมือนเดิมนั่นเองผมเผลอโยนเนื้อสุกนะผมผมเลยเก็บแล้วก็โยนเนื้อที่ยังไม่สุกโยนลงไปนะครับ ตอนนี้น้องผมก็เดินมาถึงแล้วนะครับพายเรือมาถึงแล้วนะอยู่ตรงแพนกวินนะกำลังให้อาหารแพนกวินอยู่ ตอนนี้เนื้อผมก็สุกไปทีละชิ้นเกือบทีละชิ้นนะครับ ไม่ต้องถามนะผมยืนนิ่งผมคุยกับน้องอยู่นั่นเองนะครับโอเคตอนนี้เนื้อผมก็สุกหมดแล้วนะ แล้วผมก็ถือกระบองมาล่ากวางพวกนี้เพิ่มนะครับเพื่อเอาเวลนั่นเองโอเค ได้หนังมานะผมเก็บไว้ทำพวก กระเป๋าชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็เวลแปดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมจะฆ่า ลูกลูกกวางสองตัวนะครับ ทีนี้ผมผมก็จะเดินมาตัดไม้นะครับผม ก็เดินมาหาน้องแล้วผมตกลงอะไรกับบางอย่างนี่ครับโอเค แล้วน้องผมก็สร้างแปลงขึ้นมานะผมประมาณสองแปลงนั่นเอง โอเคนะครับแล้วก็จะปลูกฟักทองนั่นเอง แล้วเขาก็จะโยนฟักแล้วผมก็ตกลงกับน้องบางอย่างก็คือโยนฟักทองให้ผมสิบอันนะครับสิบลูก นะครับผมผม เดี๋ยวนี้ผมจะมาฆ่าลูกกวางฆ่ากวางอะไรพวกนี้นะครับเพื่อเอาเวลนั่นเองโอเค แล้วผมก็เวลเก้ามาที่เรียบร้อยนะครับผม เสร็จแล้วผมก็ว่าจะไปหาพวกแร่ตรงนี้ผมแล้วผมก็แวะตัดพุ่มไม้ใหญ่นิดหน่อย ตอนนี้ครับผมผมจะว่าว่าผมจะไปขุดแร่นะผมผมก็เลยฆ่าพวกกวางพวกนี้ก่อนนะครับ โอเค ผมจะพยายามตีไม่โดนแปลงพวกนั้นนั่นเองนะครับแปลงของน้องนะ ทีนี้ครับผมว่าจะไปขุดหินกับขุดถ่านหน่อยนะครับผมแล้วก็ขุดเหล็ก แล้วผมก็เจอทองดอกหนึ่งก้อนนั่นเองครับผมผมคิดว่าเหล็กนะครับผมก็เลย หยิบไปนั่นเอง ผมก็จะเดินไปขุดหินกับขุดถ่านต่อ แล้วผมก็มองเห็นว่าผมเวลสิบแล้วนะครับผมสามารถ craft พวก pickaxe พวกแร่ pickaxe แร่ทองแดงแล้วนะครับผม pickaxe เหล็กแบบเหล็กสีส้มนั่นเอง แล้วตอนนี้ผมก็มาขุดถ่านในน้ำแข็งนั่นเองนะครับขุดน้ำแข็งออกก่อนแล้วค่อยขุดถ่านนั่นเอง โอเคครับผมผมตอนนี้ผมก็ใช้ pickaxe ไม้อยู่นะโอเคขุดถ่านได้สองก้อน แล้วผมก็ลงมาขุดหินนะครับผมโอเคที่มืดๆก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ ถ้าเปิดแสงเยอะก็อาจจะมองเห็นหน่อย ตอนนี้ผมน้องผมก็บอกว่าอยากได้อาวุธอะไรนะครับอุปกรณ์นั่นแหละครับผมก็เลยบอกว่าอยากได้ pickaxe นั่นเอง แล้วน้องผมก็เดินมาให้ pickaxe เหล็กผมนะครับเขา craft มาให้แล้วนะครับโอเคเขาก็จะโยนผมก็จะเก็บนั่นเอง แล้วผมว่าผมจะไปลงเหมืองนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวก็ขุดเหล็กตรงนี้ก่อนนิดนึงนะครับ แล้วผมก็สร้างแพนะผมเพื่อผมจะไปหาเหมืองขุดนั่นเอง อยู่ใต้เกาะลอยฟ้านะครับ ส่วนมาร์คบ้านเอาไว้ตรงนั้นก่อน แล้วผมก็ลงมาเจอเหมืองนะครับผมผมก็เลยจะคราฟท็อตนะครับเดินลงไปถือไว้ที่มือนั่นเอง แล้วตอนนี้ผมก็ลงผิดทางนะครับผมเพราะว่ามีอีกรูหนึ่งนะครับ ผมเดินมาตรงที่ผมจะขุดถ่านนั่นเอง พอผมขุดถ่านเสร็จผมก็นึกได้ว่าผมลงผิดทางนะครับผมผมก็เลยขึ้นไปลงอีกทางหนึ่งเหมือนเดิม ผมเดินมาเจอเหล็กผมก็เลยขุดเหล็กนะครับ พอผมขุดเหล็กเสร็จแล้วผมก็จะเดินลงไปต่อกันเลยนะ โอเคระหว่างนี้ผมก็จะเหล็กนิดหน่อยนะผม พอผมเดินไปอีกทางหนึ่งมันก็เป็นรูเล็กๆตรงนี้นะครับผมที่เป็นทางออกอีกทางหนึ่ง ตอนนี้ผมก็เจอไม้บังนะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังจะปิดคลิปเพราะว่าผมง่วงนอนนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มสามสิบนะครับ ก่อนที่จะลาก่อนปิดคลิปนะผมขอขอไลค์กับกดติดตามหน่อยนะครับ โอเคแล้วกดแชร์ก็ได้นะครับ โอเคครับ ไปละบายครับ